สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์ชี้ 14 ตุลาคมนี้ครบสัญญา 120 วัน เปิดประเทศ แนะ 6 ข้อ จากนี้ต้องไม่ปิดปิดเปิดเปิดอีก นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อร้องเรียนเรื่อง 14 ตุลาคมนี้ครบ 120 วัน ตามคำสัญญาเปิดประเทศของพลเอกประยุทธ์ เปิดอย่างไรถึงจะเป็นความหวังของประชาชน ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีรายละเอียดดังนี้ หากนับจากวันที่ 16 มิถุนายน 64 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ให้คำมั่นกับประชาชนเอาไว้ ว่าจะเปิดประเทศใน 120 วัน ซึ่งจะครบกำหนด 120 วัน ในวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้ คณะกรรมการวิสามัญติดตามตรวจสอบเงินกู้ 500,000 ล้าน วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ได้ให้ความเห็นต่อกรณีนี้ว่า สำหรับการเปิดประเทศเพื่อให้การค้าขายการหารายได้ และการทำมาหากินของประชาชน สามารถดำเนินไปได้ตามปกติ เพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามการที่รัฐบาลจะเปิดประเทศได้ หรือทำ Travel Bubble กับประเทศต่างๆ เพื่อเปิดให้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ รัฐบาลจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ และมีดัชนีในการพิจารณา และตรวจติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ชัดเจน โปร่งใส โดยที่ประชาชนสามารถร่วมติดตามสถานการณ์ไปด้วยได้ หากรัฐบาลมีแต่แผนการเปิดประเทศ เพียงแค่แบ่งกลุ่มเป็นจังหวัด และมีการประมาณการคร่าวๆ ประชาชนตลอดจนผู้ประกอบการต่างๆ จะไม่สามารถวางแผนและเตรียมการล่วงหน้าอย่างเหมาะสมได้เลย และไม่มีความมั่นใจว่าแผนการเปิดประเทศดังกล่าว จะเปิดได้จริงหรือไม่ เปิดแล้วจะปิดอีกเมื่อไหร่ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ปัจจุบัน มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละประมาณ 10,000 รายเศษ และมีผู้เสียชีวิตประมาณวันละ 60-80 ราย ที่สำคัญ หากพิจารณาจากผลตรวจจากชุด ATK ก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ และการระบาดที่เกิดขึ้น มีแนวโน้มที่จะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น การที่จะเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรมได้ รัฐบาลจำเป็นต้องทำให้การระบาดของโควิด-19 เป็นการเจ็บป่วยในภาวะปกติวิสัย normality ที่ระบบสาธารณสุขปกติสามารถควบคุมการระบาดและดูแลรักษาผู้ป่วยได้ โดยต้องมั่นใจว่าไม่เกินขีดความสามารถของระบบสาธารณสุข หรือมีแผนสำรองในการเพิ่มขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขได้โดยทันที อย่างไม่ตระหนกตกตื่นในกรณีที่จำเป็น ถ้า normality ไม่เกิดขึ้น การเปิดประเทศและการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่กระตุกติดติดดับดับอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการและประชาชนได้ การเปิดประเทศไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ที่พลเอกประยุทธ์ คิดจะเปิดก็เปิด คิดจะปิดก็ปิด พอไม่กล้าปิดก็ฝืนเปิด แล้วก็มาปิดแบบกระทันหัน จนสร้างความสูญเสียให้กับประชาชน พรรคก้าวไกลจึงอยากแนะแนวทางในการเตรียมความพร้อม ในการเปิดประเทศให้พลเอกประยุทธ์นำไปดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ปัจจุบันมีอัตราการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ข้อมูลณวันที่ 10 ตุลาคม อยู่ที่ 32.5% 23.4 ล้านราย สำหรับอัตราการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 อยู่ที่ 48.7% 35.1 ล้านราย โดยมีเพียง 14 จังหวัดเท่านั้นที่ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม มีความครอบคลุมตั้งแต่ 50% ขึ้นไป และหากพิจารณาในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูง พบว่ามีเพียง 7 จังหวัดเท่านั้น ที่มีความครอบคลุมไม่ต่ำกว่า 70% ซึ่งรัฐบาลควรกำหนดให้ชัดเจนว่า ต้องมีการครอบคลุมในการฉีดวัคซีนเท่าใด จึงจะเข้าเกณฑ์ในการเปิดการท่องเที่ยว และกำหนดหลักเกณฑ์ในเรื่องความครอบคลุมในการฉีดวัคซีน ให้มีความชัดเจน นอกจากจะทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการวางแผน และเตรียมตัวล่วงหน้าได้แล้ว ยังเป็นการรณรงค์ในการฉีดวัคซีนของแต่ละจังหวัดอีกด้วย 2. การฉีดวัคซีนเพื่อเปิดการท่องเที่ยว รัฐบาลจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ในการเร่งฉีดวัคซีนให้กับพ่อค้าแม่ขาย และประชาชนที่อาศัยในย่านเศรษฐกิจ ควบคู่กันไป หากย่านเศรษฐกิจมีอัตราการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมเพียงพอ ก็อาจมีป้ายแสดงสัญลักษณ์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ก็จะทำให้การเปิดการท่องเที่ยวดำเนินไปได้อย่างมั่นใจ และได้รับความร่วมมือจากประชาชน 3. มีมาตรการในการฉีดวัคซีน และดูแลรักษาผู้ป่วยในแรงงานต่างชาติ ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายให้ชัดเจน ต้องยอมรับว่าธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว มีการแจ้งแรงงานต่างชาติจำนวนมาก หากไม่มีระบบในการป้องกันโรค และการควบคุมดูแลรักษาที่ชัดเจน ก็เสี่ยงอย่างมากที่กลุ่มแรงงานต่างชาติ จะเป็นคลัสเตอร์ในการแพร่ระบาดโควิด-19 อย่างไม่จบไม่สิ้น 4. มีระบบการตรวจสุ่มเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงที่มีชุมชนหนาแน่นในจังหวัดต่างๆด้วยชุดตรวจ ATK ที่ชัดเจนเป็นระยะระยะ มีระบบที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงชุดตรวจได้อย่างง่ายไม่ว่าจะเป็นการขอรับฟรีที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และศูนย์บริการสาธารณสุข ตลอดจนสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในราคาถูก เพื่อให้สามารถตรวจคัดกรองด้วยชุดตรวจ ATK เป็นกิจวัตรปกติของการใช้ชีวิตของประชาชน 5. สำรองสต็อกยาและเวชภัณฑ์ต่างๆให้มีความเพียงพอ เพื่อไทยจวกสบค เล่นแร่แปรธาตุ ปั้นตัวเลขผู้ติดเชื้อ จับตา 14 ตุลาคม ครบกำหนดประยุทธ์ลั่นเปิดประเทศ นายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 รายงานยอดผู้ติดเชื้อรายวันลดลงต่อเนื่อง และทรงตัวอยู่ที่ระดับประมาณ 10,000 คนต่อวัน ซึ่งดูเหมือนว่าสถานการณ์การระบาดดีขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วยอดผู้ติดเชื้อจากการตรวจด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit มีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่ 10,055 คนในวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา ถือว่ารัฐบาลกำลังเล่นแร่แปรธาตุ ปั้นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันจากการตรวจแบบ RT-PCR ให้ต่ำลง เสมือนกับว่าสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการเปิดประเทศที่ลั่นออกมาอย่างไม่มีแผนรองรับเป็นระบบหรือไม่ นายชนินทร์กล่าวว่า การตรวจด้วยระบบ ATK นั้น ในกรณีที่เป็นผลบวก ปัจจุบันสามารถรับเข้าสู่การรักษาด้วยระบบ Home Isolation ได้เลย จึงไม่ได้มีการตรวจซ้ำด้วยระบบ RT-PCR ครบทุกเคส การหลีกเลี่ยงมาตรวจแบบนี้ โดยไม่นำผลตรวจมาแสดง หรือนับยอดรวมให้ชัดเจน จะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดในประสิทธิภาพในการรับมือโรคระบาด และอาจทำให้เกิดความหละหลวมในการควบคุมโรค เป็นเหตุของการระบาดในระลอกใหม่ได้อีกในอนาคต จึงอยากขอให้รัฐบาลมีความจริงใจในการนำเสนอข้อมูลชุดนี้ และพิจารณานำเสนอข้อมูลสัดส่วนผู้ติดเชื้อต่อการตรวจทั้งสองระบบ ควบคู่กันไปด้วย ว่ามีผู้ป่วยทับซ้อนมากเพียงใด และมีผู้ป่วยแท้จริงต่อวันเท่าใดกันแน่ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง ชัดเจน และเลือกปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม ไทยสร้างไทยบุกใต้ ประชุมใหญ่ว่าที่ผู้สมัคร 14 จังหวัด ชี้กระแสตอบรับดีมาก ผู้สนใจสมัครล้นหลาม ดร.พงศกร อันนบพร ประธานคณะกรรมการบริหารพื้นที่พรรคไทยสร้างไทย กล่าวว่า จากการลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อรับฟังปัญหาของผู้ประกอบการ ในการนำมาประกอบเป็นนโยบายของพรรค และประชุมว่าที่ผู้สมัครภาคใต้ 14 จังหวัด โดยมีนักธุรกิจ อดีตข้าราชการและคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจ เสนอตัวเข้าร่วมทำงานกับพรรคไทยสร้างไทยจำนวนมาก จึงมั่นใจว่าแม้พรรคไทยสร้างไทยจะเป็นพรรคใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน แต่พี่น้องชาวใต้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ประกาศพร้อมรับใช้พี่น้องชาวใต้อย่างเต็มที่ โดยจะส่งผู้สมัครสสครบทุกเขตในภาคใต้ นอกจากนี้คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย มีความเข้าใจพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างดี เพราะเคยใช้ชีวิตร่วมกับลูกบนเกาะสมุยนานกว่า 30 ปี จึงไม่น่าแปลกใจว่าเหตุใดนักธุรกิจและทายาทนักการเมืองคนรุ่นใหม่ จึงสนใจมาร่วมงานกับพรรคไทยสร้างไทย ในเบื้องต้นพรรคไทยสร้างไทยในภาคใต้ มีกลุ่มนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ และอดีตข้าราชการมาร่วมงานครบทั้ง 14 จังหวัดแล้ว ซึ่งมีการเปิดตัวและเปิดนโยบายสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจของภาคใต้ ทั้งการท่องเที่ยว ราคาสินค้าเกษตร ศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาค ศูนย์กลางการแปรรูปอาหารทะเลฮาลาล และการแปรรูปสินค้าเกษตร รวมทั้งการพลิกฟื้นประมง นอกเหนือจากนโยบายหลักของพรรคที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ เช่น บำนาญประชาชน 3,000 บาท ซึ่งจากนี้ไปพรรคไทยสร้างไทยจะจัดโครงการ ฟังเสียงสร้างเศรษฐกิจภาคใต้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในภาคใต้ทุกจังหวัด ได้มีส่วนร่วมกับพรรคไทยสร้างไทย ในการสร้างนโยบายเพื่อเศรษฐกิจ และสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับพี่น้องชาวใต้อย่างยั่งยืน โดยคุณหญิงสุดารัตน์และผู้บริหารพรรคจะเดินสายออนทัวร์ฟังเสียงสร้างไทย พบปะกับพี่น้องชาวใต้ทุกจังหวัดในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ